สวัสดีครับ อ่า หายกันไปนานเลยกับรีวิวกีตาร์ เกือบเดือนเลย <coughs> ก็ได้มีโอกาสมาทำ มีเวลามาทำสักที วันนี้ก็มีกีตาร์เด็ดๆมาให้ดูกันเหมือนเคย ก็จะเป็นนี่ครับ Enya Enya เป็นรุ่น EA X หนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะเป็นโดดเด่นของทั้งเรื่องไม้ ไม้หน้ามากเลย ไม้หน้านี่คือก่อนอื่นเราสเปคก่อนเลย ไม้หน้านี่คือเขาเรียกอะไร เป็นกรรมวิเขาเรียกว่ากรรมกรรมวิธีที่ทำให้เหมือนเหมือนประมาณว่าให้ไม้มันมีความแห้งความอะไรของเขาสักอย่างนึงอะมันเหมือนไม่ใช่แบบ ถ้าดูผ่านๆเหมือนจะไม่ใช่ไม้นะแต่จริงๆมันคือไม้ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรทำกรรมวิธีเหมือนกับมาตินนะฮะ มาตินนี่ของเขาจะทำเป็นไม้ข้างใช่ไหมไม้ข้าง แต่เอ็นย่าเขาเอาเทคโนโลยีแบบนั้นอะคล้ายๆว่าเหมือนใช้เขาเรียกว่าอะไรมีต้นแบบมาจากมาตินเพื่อจะมาทำไม้หน้าแบบเดียวกันอะไรเงี้ย ก็ถือว่าไม้หน้าก็จะเป็นที่ลายเป็นที่สวยมาก อ่ะให้ดูรอบตัวก่อน ไม้หน้าครับ ไม้ข้าง หน้าข้างหลังเป็นโคอะ สวยงามลายนี่คือแบบโหอลังชัง เป็นยังไงวะอลังชัง อ่ะคอก็เป็นลายแบบนี้เส้นแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่จะเกินไปกว่ามะฮอกกานีนะครับ ส่วน fingerboard ก็จะเป็น อ่าดำๆแบบนี้แล้วก็เสี้ยนน้อยก็จะเป็น ebony เช่นเดียวกับ bridge อ่า หัวก็เหมือนกันนะฮะ หัว หัวก็แปะเป็น ebony เหมือนกัน ลูกบิดเขาก็ทำเป็นเอ็นย่าสลักเอ็นย่าสีดำแบบนี้เนาะ ก็ทำให้มันดูดี สวยงามเลย มากับภาคไฟฟ้าแบบนี้ฮะเรียกว่าอะไรอะเจาะแบบเนี้ยอ่าคือมันมันจะไม่กินเนื้อไม้ฮะ มันทำให้ความกังวานมันยังอยู่ที่เขาติดภาคไฟฟ้าแบบนี้มันจะดีเนาะ มันไม่รู้เขาว่ามาดีก็ดีตามเขาอะ <laughs> สวยงามมากครับ งานประกอบเนี้ยบทุกจุด แข็งแรง shape คอก็จะปานเป็น shape C ครับผม ก็จะเป็น C ทั้งคอด้วย ไม่ใช่เป็น เปลี่ยน radial แล้วก็ radial fingerboard ก็จะก็จะแบนค่อนข้างแบนนิดนึงออกแนวสมัยใหม่ ประมาณ สิบสี่ สิบสี่ถึงสิบหก ประมาณเนี้ยเพราะว่ามันแบนมาก แบนอย่างกับกีตาร์ไฟฟ้า Ibanez นะ สวยงาม งาน fret ก็ <coughs> ให้ fret มาเป็น size medium งาน fret ก็ถือว่าทำมาดีพอดีพอสมควร ไม่ถึงขั้นกับดีที่สุดอะไรเงี้ย แต่คือเทียบกับราคาแล้วคือแบบว่า สมราคาแน่นอน ก็ไม่มีคมไม่มีอะไร แต่ว่า อาจจะเพราะว่ามันเป็นกีตาร์มือสองใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันก็เลย fret มันเลยมองๆเนาะถ้าเป็นกีตาร์ใหม่ fret อาจจะเงางามกว่านี้ แต่เท่าที่ดูมันยังมีแบบว่าขอบขอบ fret ที่ ยังไม่ได้ขัดมาให้ให้เงางามเท่าไหร่ เพราะมันเป็นยังเป็นรอยตะไบ สับสากเอสักสากอยู่สับสาก <laughs> สวยงาม แล้วภาคไฟฟ้ามันเจาะตูดตรงนี้ฮะ ใส่ถ่านตรงนี้เลย แล้วก็ มีมีแจ็คสำหรับแจ็คเป็นแจ็ค balance ด้วยฮะ อันนี้เป็นแจ็คแบบ unbalance เนาะเสียบเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแจ็ค balance มันจะทำให้ ลดทอนเสียงรบกวนในระบบ ขยายเสียงเนาะ คือถ้าใครมีแจ็คแบบ balance ก็ลองเสียบดูครับ เสียงจี่เสียงทำก็จะไม่ค่อยมี โอเค เรามาฟังเสียงตีคอร์ดกัน เอาคอร์ดง่ายๆกันเลยอ่ะไม่ง่ายเท่าไหร่ เอาเอาแบบคอร์ดทาบให้มันฟังเสียงชัดๆ โอเค ลุย อืม เล่นผิด อืม เสียงค่อนข้าง ออกไปแนวใสกังวาน แล้วก็แบบโปร่งออกไปมาก ซึ่งสายมันค่อนข้างเก่าเนาะ ถ้าได้ไปได้สายใหม่ๆนี่ผมว่าเบสนี่มา มาแน่นอนเลย เบส เบสค่อนข้างมาดี แล้วก็ sustain ค่อนข้างยาว ถ้าได้สายใหม่น่าจะเสียงใสกังวานขึ้นกว่านี้ อันนี้สายค่อนข้างเก่า เพราะเป็นกีตาร์มือสองเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค เรามาฟังเสียงโซโล่ดู ไม่เล่นดีกว่าตอนนี้ <laughs> อายเขา ไม่ได้ฝึกนานแล้วฮะ เดี๋ยวมันจะเล่นพลาดอายเขา ก็เสียงโซโล่ก็หัวโน้ตชัดดี แล้วก็ sustain ก็คือยาวตามเสียงตีคอร์ดเลย เพราะว่า ไม้หน้าเขาทำมา เขาเรียกว่าอะไรกรรมวิธีทำไม้หน้าของเขาทำมา ทำให้มันบาง แล้วก็มันก็เลยสั่นได้นาน ทำให้แบบว่ามัน กังวาน แล้วก็ sustain ยาว ถือว่าเด็ดดวงมากกีตาร์ตัวนี้ คือมันโดดเด่นที่ว่ามันเป็นไม้ไม้ลายมันสวยมากครับดูดิ ดูรอบตัว อืม ด้วยความที่มันเป็นทรงเขาเรียกว่าอะไร จี เอ ป่ะ
จัมโบ้
จัมโบ้อะ อืม ด้วยความที่มันเป็นทรงจัมโบ้มันก็เลย เสียงค่อนข้างกังวานดี ผมชอบนะ ถือว่าเด็ดเลย เด็ด สุดยอด เต็มสิบให้เก้า ตัดเรื่อง งาน เก็บอีกนิดนึงก็จะสุดยอดเลย งานนัดงานอะไร อาจจะด้วยมันเป็นมือสองด้วยมั้ง มันก็เลยแบบค่อนข้างมี การใช้งานมา พอสมควร <coughs> แต่งานประกอบนี่คือแบบว่าสุดยอดมากเนียนกริบ ก็จะประมาณนี้ครับกับ Enya ตัวนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยกับ Channel Fan Wat ก็จะมาพบกันอีก กับกีตาร์ตัวต่อไป ถ้ามีโอกาสได้มาทำอีกนะ <laughs> ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ